ค่อยๆเดินครับคุณพนา
ไปไปพาเข้าไปข้างในก่อนเลยเล็กเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวป้าจัดการเอง
ครับ
ชื่อปิงใช่ไหมเราอะ
ครับ
นาวาโทรมาเล่าให้ป้าฟังหมดแล้ว เล็กเดี๋ยวกลับไปที่ร้านไปช่วยภูริศกับนาวาปิดร้านส่วนปิงอ่ะเดี๋ยวป้าไปส่งเองจะได้ไม่เสียเวลา
ครับได้ครับ
ส่วนเราอ่ะไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าซะเดี๋ยวจะไม่สบาย
ขอบคุณครับ
โอ้ย
คุณพนา
มึงใครเนี่ย
ผมปิงไงครับ
แล้วมึงมาทำอะไรที่นี่
ผมก็มาส่งคุณพนาไงครับ
อ๋อ มึงออกไปได้แล้ว กูจะอาบน้ำ
ครับ